สวัสดีครับ <laughs> ก็นานๆครับจะได้มาถ่ายคลิป หลายคนตามหารถพ่วงครับ ตอนนี้ไปวิ่งงานอยู่ที่อุบลนะครับ ผู้ใดเห็นก็ส่งข้าวส่งน้ำหน่อยเด้อ กิจการก็แย่ไปหมดครับ ดู ตัดลูกไว้ครับ ตัดลูกไว้ เอาแต่แม่ไปวิ่งครับ เพิ่งไป อันนี้นั่งไปตั้งแต่สงกรานต์นี่ พี่ชายไปเมื่อคืนนี้ครับ ก็สิเว้าให้ฟังครับ ก็แม่ป่วยหนักครับ มัน <coughs> เส้นเลือดในสมองตีบครับ ก็คือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทัน อาการก็คล้ายๆฮีทสโตรกครับ ร้อน ร้อนแล้วก็เจอน้ำเย็น แล้วก็เลือดแข็ง ตอนนี้แม่ก็อัมพาตครึ่งตัวครับ แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อ ทีแรกก็หนักเลยครับ คิดว่ายังไงก็ไม่รอดนะครับ ก็เป็นเบาหวานด้วย หายใจเหนื่อยครับ ก็ฝากถึงนะครับ มันร้อนมากครับ อากาศแดดข้างบนมันร้อนมาก ก็ดูแลตัวเองนะครับ ผู้ใดลูกหลานก็เบิ่งผู้เฒ่า เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ เบิ่งดีๆครับ อย่าคิดว่าเก่งหรืออย่าคิดว่าตัวเองไหวนะครับ แดดมันทำให้ช็อกได้ทุกเมื่อครับ ก็เป็นเคสตัวอย่างครับ อย่างท่าน ผอ. ก็เสียไปก็คือว่ากะทันหัน นี่เกิดจากร้อนแล้วเอาเย็นมาดับกะทันหัน แล้วอากาศมันร้อนที่บ้านกรวดนะครับ เป็นเยอะ ส่งไป มีอีกเคสหนึ่งนะครับ มีอีกเคสหนึ่งที่ไปนอนข้างๆกัน ส่งตัวช้าครับ ส่งตัวช้าก็คือว่าไปหาหมอได้ช้า แล้วก็ให้ยาสลายลิ่มเลือดไม่ทันครับ ก็เลยอาการหนัก ก็คือ นอนแค่นอนหายใจครับ ไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้นครับ ก็เป็นเยอะครับ อันนี้ก็ฝากด้วยครับ แดดมันร้อนมากครับ ผมก็เลยต้องเตรียมการใหม่ครับ จะสูบน้ำจากสระขึ้นไปรดบนหลังคาครับ ก็คือบริเวณถ้าแม่กลับมาก็จะให้พักฟื้น แล้วก็อาจจะต้องใช้สปริงเกอร์ครับ ใช้โซลาร์เซลล์ ผู้เฒ่านี่เสียบปลั๊กไฟบ่ได้เด้ ก็คือว่ายอมร้อน แต่ว่าบ่อยากเสียค่าไฟ ลาวบ่อยากเสียเงินหลาย ลาวบ่อยากให้นอนในห้องแอร์ ฝันครับ ฝันไม่ได้ครับ ก็เลยว่าจะต้องติดโซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์ แล้วก็สูบน้ำขึ้นไปรดบนหลังคาเนาะ อยู่อู่รถ ก็ใช้ปั๊มอะไรแนะนำหน่อยนะครับ ใส่ไดโวหรือใส่ซัมเมอร์หรือใช้อะไรครับ นี่ก็หนักเหมือนกันครับ ผมต้องมา วันมันก็มาเก็บบ้านครับ ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็พี่สาวว่าจะให้เทพื้นครับ เทพื้นบ้านก็คือให้พื้นที่แม่อยู่ ก็ตอนนี้แม่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ ก็คือความรู้สึกได้แค่ครึ่งตัวครับ ก็คือขยับแขนได้ข้างเดียว ขาข้างเดียว อีกข้างหนึ่งขยับไม่ได้ ก็ ถือว่า ปีนี้หนักเหมือนกันครับ รถเกี่ยวก็เอามา ก็มาเสร็จตอนหมดงาน ก็ไม่มีงานครับ จะไปมันก็งานเหลือนิดเดียว ก็เสียดายครับ ถ้า มันก็คือพลาดไปหมดครับ จะไปอีกก็ ตอนนี้แม่ก็นอนอยู่โรงพยาบาล หมอ อาจจะเกือบเดือนนะครับ ที่นอนโรงพยาบาล ก็หนักเหมือนกันครับ นะครับ ฝากดูแลครับ ฝากดูแลผู้เฒ่าทุกคนนะครับ เป็นเคสตัวอย่าง ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ แต่ว่า ผู้เฒ่าถ้าหลบถ้าเลี่ยงได้ เรื่องแดดเรื่องหยังอย่านะครับ อย่าเลย มันบ่แม่นเรื่องดี บางทีว่า กูไหว กูแข็งแรงอยู่ ไปเฮ็ดเวียกใส่แดดครับ มันพลาดมา มันล้มมา มันสิ นี่คือขนาดแม่ผมแบบเซฟตัวเองนะ ก็ วันที่เกิดเหตุก็มันร้อนจริงครับ รถ คนเมาครับ ขับรถชนเสาไฟฟ้าขาด ไฟดับตั้งครึ่งวัน แล้วอากาศมันร้อน อยู่ไม่ได้ ก็ นี่ครับ เป็นเคสตัวอย่างครับ ดูแลตัวเองดีๆ ครับ โรคแบบนี้มันฉับพลันจริงครับ หลายคนที่นอนข้างๆ กันก็อาการเดียวกันครับ ร้อนแล้วคิดว่าตัวเองไหว แล้วก็ดับร้อนแบบกะทันหัน อย่าหาทำนะครับเนาะ ฝาก เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลต่อครับ ไปดูแม่ ก็กำลังใจสำคัญสุดครับ